น้องคะยายสิทธิ์ได้ไปเห็นนะคะคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่แรงแรงอยู่นะคะสำหรับเด็กอายุแค่นี้ค่ะไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้กับเด็กอายุแค่นี้พี่น้องคะมือนี่ค่ะยายสิทธิ์เขาไปเห็นนะคะจากเพจของคุณนุชาแนลนะคะเพิ่นได้เอามาลงนะคะได้มีภาพที่น้องอายนะคะได้ร้องเพลงคู่กับน้องมิลินนะคะในเพลงป๋าเมียมาเลยค่ะซึ่งเป็นเพลงที่ไผฟังไผกะว่าม่วนไผเห็นไผกะว่าน่ารักพี่น้องคะสำหรับเพลงนี้ของน้องนะไล่กุ้มปิดที่ผ่านมาพี่น้องคะแต่บ่ไหวสิมีคอมเมนต์ซึ่งถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ แรงแรงพอสมควรคือก่อนที่คุณจะออกมาคอมเมนต์ว่า ว่าอีหยังน่ะพี่น้องควรคิดพิจารณาก่อนบ่ว่าสมควรสิเว้าบ่กับเรื่องแค่นี้พี่น้องคะก่อนสิไปหน้ามาหลังยายสิทธิ์อยากจะให้พี่น้องได้เห็นชุดที่อีหล่าใส่ร้องเพลงในไลฟ์นี่นะคะพี่น้องนี่พี่น้องเบิ่งซอยกันพิจารณาไปซอยกันว่าชุดนี้เป็นดังที่เพิ่นเว้าอยู่บ่นะคะได้มีคอมเมนต์จาก คุณยายท่านหนึ่งพี่น้องบอกว่าอายุแค่นี้ใส่ชุดแบบนี้ไม่เหมาะสมเลยหมดกันว่าสั่นพี่น้อง นะคุณนุชาแนลค่ะเพิ่นก็บอกเพิ่นก็เข้าไปพยายามสิเข้าไป อธิบายนะคะให้คุณยายท่านนี้เพิ่นเข้าใจเพิ่นบอกว่า ไม่ดราม่าน้องนะคะชุดนี้เป็นชุดที่ เอฟ ซี ส่งมาเซอร์ไพรส์แต่น้องโตขึ้น สูงขึ้นชุดเลยสั้นจ้าว่าสั้นค่ะทางคุณนุชาแนลกับพยายามที่จะอธิบายให้เข้าใจนะคะถึงชุดนี้แต่ก่อนอื่นพี่น้องอยากให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนว่าพิจารณาซอยกันว่าเป็นคือเพิ่นว่าอยู่บ่บ่เหมาะสมบ่น่าเกลียดไปบ่พี่น้องมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องคะว่า ชุดที่อีหลาใส่พี่น้องมีความรู้สึกแบบใดมาเบิ่งกันเลยค่ะ น่ารัก
โสดไหมละผู้ชายนะอันเรื่องเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพอบ่เอาเด้อบาปกรรมสิน้อง
พี่น้องเบิ่งภาพกันแล้วกันนะคะได้ฟังเพลงนี้นิดน้อยๆไปค่ะเพื่อมี อ่าติดลิขสิทธิ์เพิ่นนะคะพี่น้องคะนี่ค่ะอยากให้พี่น้องได้เบิ่งแค่ชุดที่น้องอาอายสวมใส่พี่น้องคะแล้วเฮาก็มาตัดสิน ยายสิทธิ์ว่ามันก็บ่ได้น่าเกลียดเด้พี่น้องค่ะเป็นชุดที่เด็กทุกคนก็ใส่ได้แต่ตอนนี้คืออ๊ะอายนะคะ โตโตขึ้นเป็นสาวขึ้นนะคะชุดก็อาจจะสั้นขึ้นไปนิดน้อยแต่ว่าก็บ่ถึงว่าน่าเกลียดพี่น้องเพราะว่ามีผู้ใหญ่ดูแลอย่างดีพี่น้องคะ นี่ค่ะนี่คือชุดที่กำลังเป็นกระแสว่าไม่เหมาะสมหมดกันนะคะหมดกันสำหรับชุดนี้ว่าสั่นพี่น้องคะแล้วมาฟังคอมเมนต์พี่น้องคะคอมเมนต์มากเหลือเกินสำหรับเรื่องนี้นะคะ อายุแค่นี้ใส่ชุดแบบนี้ไม่เหมาะสมเลยหมดกันว่าสั่นนะคะแล้วก็มีหลายท่านค่ะเขามาคอมเมนต์บอกว่า ชุดสั้นนะ ชุดสั้นนะจ้าว่าสั่นพี่น้องการแต่งตัวอย่าเพิ่งโชว์ค่ะแต่งแนวน่ารักจะดีกว่าค่ะน้องยังเด็กอยู่ค่ะนะคะกะบางคนก็เข้าใจอยู่ด้วยค่ะการที่เขามาคอมเมนต์เนี่ยกติเพื่อก่อก็เข้าใจนะคะแต่บางอย่างที่ อ่าก่อนที่จะคอมเมนต์น่ะพี่น้องคะก็ถือว่าไม่อย่าคิดว่าน้องโซ่นั่นไหมพี่น้อง ค่ะคือต้องเข้าใจได้ว่าบางเทื่อชุดที่เพิ่นเพิ่งจะส่งมาให้หรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ส่งมาให้น้องแต่ว่าตอนนี้น้องเด็กน้อยกำลังเติบโตพี่น้องกำลังโตวันโตขึ้นนะคะพี่น้องคะนะคะแล้วหลายคนพี่น้องก็บอกว่าแต่คุณนุชาแนลเขาไปตอบกลับคือทุกคนเลยค่ะคือ พยายามจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าชุดนี้ป้าป้าตัดมาเซอร์ไพรส์น้องค่ะโตขึ้นเยอะชุดเลยสั้นจ้าว่าสั่นพี่น้องเพิ่นคือเขาน่ารักมากค่ะทางเพจของนุชาแนลนะคะเขาไปอธิบายให้แฟนคลับเข้าใจทุกคนบางคนอาจจะบ่เข้าใจเนาะค่ะพี่น้องคะว่าเขาตั้งใจอยากจะให้น้องใส่แบบนี้บ่แต่เป็นชุดที่แม่แม่ป้าป้าแฟนคลับ เอฟ ซี ส่งมาให้แล้วฮอนบ่ใส่ก็คิดนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะเรื่องชุดน่ะพ่อจ๋าพงศกรเพิ่นสิเป็นคน กำกับหรือว่าเป็นคนดูแลอยู่แล้วเรื่องการแต่งกายของน้องนะคะปกติแล้วนะคะอ๊ะอายสกุณาพรจะแต่งกายแบบเรียบร้อยน่ารักสมวัยสดใสสมวัยนะคะพี่น้องคะ แล้วนะคะชุดนี้ป้าป้าตัดมาเซอร์ไพรส์น้องตอนนี้น้องโตชุดเลยสั้นจ้านะคะแล้วก็พ่อจ๋าอย่าเพิ่งให้น้องอ๊ะอายใส่สั้นมากนะคะใส่ให้สมวัยน่ารักกว่า เห็นนักร้องสมัยนี้และปวดใจเหลือเกินว่าสั่นพี่น้อง นะคะให้น้องใส่สั้นเกินไปค่ะ ขอยาวหน่อยน้องกำลังโตแต่ก็น่ารักค่ะนะคะบางคนก็เข้าใจอยู่เด้พี่น้องแต่ก็ก็ขอบคุณนะคะที่เขามาแสดงความคิดเห็นแบบจากใจคือแบบขอขอให้ยาวกว่านี้หน่อยอย่างจังสิแม่พี่น้องแต่อย่าดราม่าน้องอย่าว่าน้องเลยนะคะ ชุดให้ช่างไปเย็บต่อเติมเพิ่มให้ยาวกว่านี้นิดนึงนะคะน่ารักค่ะนะคะ ไม้เรียวในมือพ่อจ๋าสั้นเลย เห็นชุดอีหลาชุดนี้พ่อจ๋าไม่ชอบให้น้องใส่สั้นว่าสั่นพี่น้อง เก่งน่ารักมากค่ะ น้องอาอายน้องมิลินนะคะ เอาไปร้อยดวงเลยว่าสันพี่น้องเก่งมากค่ะ ลูกน่ารักทั้งสองคนเลยค่ะนะคะอาอายร้องเพลงเพราะน่ารักมากเก่งทั้งสองคนค่ะ ชุดนี้น่ารักน้องใส่แล้วน่ารักแบบเด็กๆนะคะ นี่มันเป็นความคิดเห็นแบบหลากหลายพี่น้องน่าน่าคิดตังนะคะ ต่างคนต่างชื่นชอบ หรือว่าบางคนก็สิอ่าเข้าใจบางคนก็ยังบ่ค่อนเข้าใจบางคนกับด้วยความฮักอีหลานั่นแหละก็คืออยากจะ save น้องนั่นแหละค่ะ บางคนนะคะ แต่บางคนที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์นี่ก็อ่านแล้วเขาสิรู้เลยค่ะว่าเจตนาของแต่ละคนแบบใดไหมค่ะ อ่านจากคอมเมนต์นี่ค่ะพี่น้องคะเด็กโตเร็วมากค่ะกำลังกินกำลังเติบโตย่านุกับหลานๆน่ารักค่ะ อมยิ้มตามเลยค่ะว่าสั่นน่ารักค่ะ เก่งๆค่ะชอบ ย่าหลานน่ารักมาก ชุดน่ารักค่ะ เก่งมากค่ะ น้องเขาน่ารักอยู่แล้วแต่ให้ยาวกว่านี้นิดนึงนะคะ จังสี่กับมี่พี่น้องคะคือหลากหลายสำหรับความคิดเห็นนะคะกะฝากไปถึงนะคะแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี คนที่หวังดีหรือว่าคนที่เตือนด้วยความเจตนาที่ฮักอีหลาอีหลีฮักจากใจนะคะกะขอบคุณหลายๆนะคะ พี่น้องกะขอให้เชื่อมั่นในการดูแลการ save ลูกสาวจากของพ่อจ๋าพงศกรนะคะแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี บ่ต้องกังวลหลายนะคะกะเพิ่นดูแลลูกเพิ่นเป็นอย่างดีแล้วค่ะนะคะ แล้วสำหรับเรื่องนี้พี่น้องกะทางบอสนุบอสนกเพิ่นก็คงจะรับไว้พิจารณาค่ะนะคะ แต่สิไปหนามาหลังกับยายสิทธิ์กับว่าภาพนี้น่ารักสมวัยพี่น้องน่ารักสมวัยแต่ถ้าแม่แม่อยากให้ยาวกว่านี้กะพ่อจ๋ากับยาหนูก็คงจะพิจารณานะคะฝากสุขุสุขคนก็คือบ่ต้องห่วงค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ